กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุพรรษา คำพีระ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำทุกท่านเยี่ยมชมโรงเรียนวัดคีรีเขต ตามโครงการวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขต ตั้งอยู่ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ค่ะ โรงเรียนของเราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด 7 คนค่ะ ปัจจุบันปีการศึกษา 2564 โรงเรียนของเรามีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 59 คนค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขตสมัครเข้าร่วมโครงการวิถีพุทธตั้งแต่พุทธศักราช 2559 มีการศึกษาพัฒนาสู่ความเป็นวิถีพุทธตามอัตลักษณ์ 29 ประการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขต มีป้ายวิถีพุทธติดอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขต มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ในที่ที่เหมาะสม โดยมีเครื่องบูชาเพื่อให้คณะครูและนักเรียนได้กราบไหว้เป็นประจำทุกวันค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขต มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนอยู่ทุกๆห้องเรียน มีการดูแลรักษาทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขต มีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม และพระราชดำรัส ติดตามที่ต่างๆของโรงเรียนค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ เตือนใจ เตือนสติ ซึ่งมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขต มีความสะอาด สงบ ร่มรื่นค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขต มีห้องพระพุทธศาสนา มีตารางการใช้งานอย่างชัดเจน และนักเรียนมีส่วนร่วมในการช่วยกันดูแลรักษาค่ะ นอกจากนี้เรายังใช้ห้องนี้ในการจัดกิจกรรมทางศาสนาให้แก่นักเรียนค่ะ โรงเรียนวัดคีรีเขตไม่มีสิ่งเสพติดเหล้าบุหรี่ ในโรงเรียน 100%ค่ะ เราสนับสนุนให้นักเรียนออกกำลังกายและเล่นกีฬาอยู่เสมอ เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในปัจจุบัน ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง แล้วเราจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ